วันนี้ถึงคิวจีตรวจโควิด เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปตากฝนมา แล้ววันนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ก็ยังกินแล้วก็มีรสชาติอยู่นะ อร่อยดีนะ รู้สึกเปรี้ยว รู้สึกอร่อยอยู่นะ มีได้กลิ่นด้วยนะ แต่ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยสบาย รู้สึกเพลียๆ รู้สึกปวดหัวก็ไม่ปวดนะ ตัวร้อนก็ไม่ได้ตัวร้อนนะ แต่มันเหมือนแบบครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อย เมื่อยเนื้อตัวอะไรประมาณเนี้ย เหมือนกับเมื่อวานไปตากฝนมาด้วยแหละ แล้วมันก็หนาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวันพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนบ้านแล้ว จะเปลี่ยนที่พักแล้ว จะได้ไม่ต้องแบกไปด้วยไง อันนี้ในราคาไม่ถึง1ยูโรอ่ะ ประมาณ 0.8 มั้ง 0.8 ยูโร โควิดแอนติเจน Schnell Test เอ้า <laughs> เฮ้ย เปิดมาโดยที่ไม่ต้องมีซีลเลยว่ะ เนี่ยมันไม่ได้มีซีลนะ ไม่ได้เคยแกะมาก่อนด้วยนะ เพิ่งรู้ อุ้ยนี่มันจะสะอาดเหรอ เปิดออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ มันจะสะอาดจริงเหรอ อย่างนี้ใครเปิดออกมาก็ได้สิ แล้วนี่มันอะไรวะ ไม่เห็นเหมือนกับที่ออฟทำเลยอะ ของที่ออฟตรวจครั้งแรกอะไม่เหมือนเลยนะ มีไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ มีน้ำยาแบบนี้ แล้วก็มีตัวนี้ จับดูแล้วก็เป็นสติ๊ก หมดแล้ว แล้วก็มีวิธีใช้ ดูกะโหลกกะลาว่ะ วิธีใช้ โอ้โห ตัวเล็กมากเลยอะ ใส่แว่นแป๊บนึง โอ้โห ใส่แว่นยิ่งมองไม่เห็นใหญ่เลย ตัวเล็กมาก เฮ้ย ทำไงดีวะ มองไม่เห็นเลย นี่เขาจะให้เราอ่านไหมเนี่ย ก็คือมีไอ้ตัวหลอดนี้ คือหมายเลข1 หมายเลข2ก็คือตัวนี้ แล้วไงวะ ให้ครอบเหรอ อ๋อ ให้เปิดฝาเหรอ ให้เปิดฝาเสร็จปุ๊บแล้วครอบ ครอบอย่างนี้ เสร็จปุ๊บแล้วก็ถุย อ๋อ ใช้ถุยไว้ ไม่ต้องแหย่จมูก อุ๊ยดี นี่กำลังจะเตรียมแหย่จมูกเลยนะเนี่ย ถุยเหรอ ไม่มีน้ำลายแหละ <coughs> ไม่มีน้ำลายทำไงอ่ะ เราไม่ต่องงอ่ะ ไอตัวนี้ อ๋อ ถุย อ๋อ เข้าใจละ คือว่ามันมีตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม แล้วเราก็เปิดฝาออกมาใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วเอาตัวเนี้ย หมุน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  เสร็จปุ๊บแล้วก็ถุย ถุยลงไป ถุยลงไปเสร็จปุ๊บแล้วเอาตัวนี้ดูดขึ้นมา แล้วก็ใส่ลงไปในหลอดตรงนี้ ว่าแต่มันสะอาดเหรอ ทำไมมันไม่มีซีลให้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนไหม เดี๋ยวไปล้างก่อนเนาะ ดันเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยอ่ะ แถมมองไม่ค่อยเห็นด้วย มันตัวเล็กมากอ่ะ เอาเหอะช่างมันเถอะ ไม่ถึง1ยูโรเอง เหมือนรีวิวของเล่นนะ คำเตือน ต่อไปนี้จะเป็นภาพอุจจาระ ใครไม่พร้อมกรุณากดสคิปไปได้เลย แล้วก็ปิดฝา หมุนหมุน เสร็จปุ๊บเราก็ขากใช่ไหม มันไม่มีน้ำลายจะให้ถุยอะไรวะ ลงไปแล้ว เราต้องมีเซ็นเซอร์ไหม ลงไปแล้ววางก่อนนะ วางก่อน อย่าหกนะ ของสำคัญเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่มีผู้ช่วย ไม่มีใครกล้าเป็นผู้ช่วยไง <laughs> แล้วก็มาแกะไอ้ตัวนี้ ปึ๊บ แกะออกมา เขาบอกว่าถ้าขึ้นตัว C ก็คือตัวข้างบนตัว C ก็คือ negative ถ้า2ขีดคือ positive ถ้าขึ้นตัว T อย่างเดียวคือ unvalid ก็คือแบบมัน detect อะไรไม่ได้ อุบาทตัวเอง <laughs> เขย่าเขย่าเสร็จปุ๊บแล้วก็ดูดได้เลย ชึบ แล้วก็อันนี้ดูด โอ้โห ยืด <laughs> อย่างกะทิเลย กินพิซซ่าเยอะไปหน่อย หยอดตรงนี้ เอ้ยเอ้ยไหลแล้วเว้ยไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ๊ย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  เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เรียกร้องความสนใจ ขากจนเจ็บคอแล้วเนี่ย ตอนแรกไม่เจ็บคอ ขากไปขากมาเริ่มเจ็บคอ ถือว่าผ่านแล้วใช่ไหม อย่างนี้ น่าจะเสร็จแล้วนะ ขีดเดียว เย้ เอ๊ะ เดี๋ยวมันขึ้นตัวอะไรวะ ตายละ ถ้าขึ้นตัว C คือ negative โอเค นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวดู direction นี่นี่นี่ มาเทียบกันได้เลย ขึ้นตัว C คือ negative ถ้า2ขีดคือ positive ถ้าขึ้นตัว T คือ invalid เย้ หายแล้ว หายป่วยทันทีเลย ไม่ได้หมายความว่าไม่ติดนะ ไม่ใช่นะ คือหมายความว่าถ้ามัน positive คือมันมีโอกาสสูงแล้วแหละ มันใช่แน่นอน มันติดแน่นอน แล้วก็ไป confirm PCR อีกทีนึง มันก็คือ positive ไง แต่ถ้าเกิดว่ามัน negative อะ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ติดนะ negative คือหมายถึงว่ามันอาจจะยัง detect ไม่ได้ มันอาจจะเชื้อยังไม่มากพอ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ติด ถ้ามัน negative ก็แปลว่าตอนนี้เรายังตรวจไม่เจอ ไม่ได้หมายความว่าเรายังไม่ติด แต่ว่าตอนนี้เราสบายใจแล้ว โอเค ตกลงเอาเป็นว่าถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือไม่ติดนะ โอเค